เมื่อ สองร้อยสี่สิบ นาทีในแต่ละวันเป็นตัวกำหนดความมั่งคั่งตลอดทั้งชีวิต คุณจะเลือกทำอะไรบ้างครับ ในแต่ละวันมี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที เราทุกคนนั้นมีเวลาเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่รวยมาก หรือคนที่มีรายได้น้อยก็ตามครับ เราใช้เวลาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นาทีสำหรับการทำงาน การเดินทาง ใช้เวลากับครอบครัว นอน ทานอาหาร อาบน้ำ เข้าห้องน้ำ แต่งตัว นั่นหมายความว่าเราจะเหลือเวลาประมาณ สองร้อยสี่สิบ นาทีในแต่ละวันเท่ากันโดยเฉลี่ยครับ จากการศึกษานิสัยของคนรวยของคุณทอมคอลลี่ โดยการสัมภาษณ์คนรวย สองร้อยสามสิบสาม คน และคนที่มีรายได้น้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ในระยะเวลา สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันเจ็ด และนี่คือผลวิจัยที่คนรวยใช้เวลา สองร้อยสี่สิบ นาทีที่เหลือในการพัฒนาตัวเอง ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ครับ คนรวยสัดส่วนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา หกสิบ นาทีต่อวันในการสร้างความฝัน คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมักจะใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีต่อวันในการนั่งนึกถึงความฝัน คอยคิดถึงโอกาสในการต่อยอดอาชีพและโอกาสธุรกิจ และก็เส้นทางไปสู่เป้าหมายครับ โดยตั้งเป้าว่าในแต่ละวันจะใช้เวลาอันน้อยนิดเพื่อหาวิธีสร้างรายได้เพิ่มเติมอย่างน้อยๆ หนึ่งช่องทางให้ได้ สัดส่วนเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา หกสิบ นาทีต่อวันเพื่อฝึกฝนและเรียนรู้เพิ่มเติมครับ หนังสือ Rich Habit Study ของคุณทอมคอลลี่เนี่ยก็บอกชัดเจนว่าผลการสำรวจนั้นพบว่าในแต่ละวันคนที่รวยมักจะเป็นคนที่ฝึกฝนทักษะบางอย่างเป็นประจำ แล้วก็อุทิศเวลาเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ที่เกี่ยวข้องกับทักษะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานหรือแม้กระทั่งธุรกิจของพวกเขาครับ นิสัยที่ทำเป็นประจำแบบนี้ช่วยทำให้พวกเขานั้นรักษาและก็ปรับปรุงทักษะและก็ความรู้ของพวกเขาให้มีความสามารถพิเศษเท่าทันต่อสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เป็นการสร้างโอกาสในการเพิ่มรายได้เพิ่มเติมในอนาคต เกือบทุกคนของคนรวยออกกำลังกายแบบแอโรบิกวันละ สามสิบ นาที ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผลสำรวจคือคนรวยส่วนใหญ่ในออกกำลังกายในรูปแบบนี้นะครับ ก็มีหลายเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ เช่น พัฒนาการทำงานของจิตใจและสมองครับ การออกกำลังกายแบบแอโรบิกจะทำให้กระแสเลือดนั้นไหลเวียนมากยิ่งขึ้น เพราะออกซิเจน และออกซิเจนนี้ก็จะไหลเข้าสู่สมอง เนื่องจากสมองใช้ออกซิเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การไหลเวียนของออกซิเจนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เซลล์สมองทำงานได้ดีขึ้นครับ และแน่นอนว่าการออกกำลังกายจะทำให้สุขภาพดีขึ้น เพราะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดด้วยครับ ทำให้สามารถหล่อเลี้ยงร่างกายด้วยออกซิเจน ทำให้หัวใจนั้นแข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆครับ โดยสิ่งที่คนรวยนั้นระมัดระวังมากก็คือการมีสุขภาพที่ดีนี่แหละครับ เพราะเขาเชื่อนะครับว่าการมีสุขภาพที่ดีจะทำให้ลาป่วยน้อยลง มีพลังงานมากขึ้น ทำงานก็ดีขึ้น ทำให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นต่อทุกองค์กร แล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่สร้างความมั่งคั่ง หรือการที่มีเงินมากขึ้น มันก็จะตามมาในอนาคตนั่นเองครับ นอกจากนี้การออกกำลังกายจะช่วยลดผลกระทบจากความเครียด ซึ่งจะช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันได้ เมื่อเรารู้สึกเครียดก็จะมีผลกระทบเป็น domino effect ไปเลยนะครับ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันถูกทำลาย แล้วก็นำไปสู่การเจ็บป่วยแล้วก็โรคภัยต่างๆ ไม่ใช่แค่นี้ครับ แอโรบิกยังทำให้เรานั้นรู้สึกถึงมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะมีการปล่อยสารเอนโดรฟินออกมา ซึ่งก็เป็นยาแก้ปวดตามธรรมชาติ ทำให้เรานั้นรู้สึกดี แล้วก็มีความสุขมากขึ้น คุณเองไม่สามารถทำงานหาเงินบนเตียงในโรงพยาบาลได้นะครับ การสร้างความมั่งคั่งต้องมาพร้อมกับสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีแปลว่ามีอายุที่ยืนยาว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะมีเวลาในการสร้างความมั่งคั่งได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ สัดส่วนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สามสิบ นาทีต่อวันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ครับ หลายคนมองข้ามเรื่องนี้ไป จากการศึกษานั้นพบว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในระยะยาวครับ เช่นการสร้างเครือข่าย การสร้าง connection โดยการเข้าร่วม หรือว่าการทำธุรกิจกับองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร หรือสมาคมการค้า นอกจากนี้ยังมีวิธีที่เรียกว่า Hello Calls คือการโทรหาคนที่คุณรู้จักนะครับ เพื่อเป็นการทักทายสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้กระทั่ง Happy Birthday Calls คือโทรหาคนที่มีความสำคัญในวันเกิดของพวกเขา ไม่ใช่แค่นี้นะครับ Life Event Calls คือการโทรหาคนที่อาจจะมีวันสำคัญนะครับ เช่น เพิ่งจะคลอดลูก แต่งงาน หรืออาจจะมีสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตไป เพราะการที่โทรหาตอนที่เขานั้นมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น มันมีความสำคัญมาก เพราะมักจะเป็นเหตุการณ์ที่กระทบต่อสภาพอารมณ์และจิตใจ และอารมณ์นี่แหละครับ มันจะเป็นตัวที่สร้างความทรงจำอันทรงพลังเลยแหละครับ พวกเขาก็จะจดจำคุณ และการที่คุณโทรหาเขาในช่วงเวลาแบบนั้น เขาก็จะจำคุณได้ ไปตลอดกาลครับ จุดที่น่าสนใจคือคนรวยทุกคนต้องหาเวลาพักผ่อน คนรวยไม่ใช่ยอดมนุษย์ เช่นเดียวกับคนอื่นๆ สิ่งที่พวกเขาต้องการนั้นคือเวลาในการหยุดทำงานบ้าง พักผ่อนบ้าง เช่นเดียวกับพวกเรานั่นแหละครับ จะเห็นว่าวิธีที่คุณใช้เวลาในแต่ละวันเป็นตัวกำหนดความสำเร็จและสถานะทางการเงินในชีวิต คนรวยสร้างนิสัยประจำวัน โดยการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ เพราะการใช้เวลาทุกนาทีอย่างคุ้มค่า และการทำนิสัยในชีวิตประจำวันแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะได้ผลลัพธ์ที่ดีครับ ทั้งในมุมของการพัฒนาทักษะความรู้ ความสามารถ การที่มีสุขภาพที่ดี อายุที่ยืนยาว ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และก็ความมั่งคั่งที่มากยิ่งขึ้นครับ สำหรับคนรวยแล้ว ทุกนาทีล้วนแล้วแต่มีคุณค่า วันนี้พวกเราบริหารเวลา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาทีในแต่ละวันอย่างไร และเวลา สองร้อยสี่สิบ นาทีที่เรามีเท่ากับคนรวยนั้นเราทำอะไรบ้าง มีตรงไหนที่เราสามารถปรับใช้เอานิสัยของเขามาใช้ได้บ้างครับ เข้ามาแชร์กันได้ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ ทีมงานถามอีกกับอิกเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝันครับ อย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุด ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต วันนี้สวัสดีครับ